สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมรวมมิตรฟาร์มนะครับ จะมาเล่าผลบอลเมื่อคืนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 โอ้ยดูแล้วช่างทรมานใจเหลือเกิน จะขึ้นที่ 3 ก็ไม่ได้ ขึ้นที่ 4 ก็ไม่ได้ โอ้ยคิดหนัก ช่วงโควิดนะครับเพื่อนแม่พี่น้อง ยุคนี้ต้องยุคเก็บตัวแล้วนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ จะให้ผมไปช่วยอะไรท่านมากไม่ได้หรอกท่านต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ อยู่บ้านก็ดูบอลดูกีฬาไปนะครับ มีละครมีหนังก็ดูไปนะครับ ทำใจให้สบายอย่าไปเครียดนะครับช่วงโควิด ได้ข่าวว่าติดอีกแล้วนะครับ เมื่อวานได้ข่าวว่าติดอีกแล้วอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละฮะ ทำไงได้ฮะโอ้ย ไม่รู้ออฟฟิศจะปิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ถ้าระบาดอีกก็ยุ่งอีกนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่รับชมช่องผมนะครับ โปรดระวังตัวไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่า มีสิทธิ์จะระบาดอีกนะครับเนี่ยดูท่าทางแล้วอ่ะเพราะว่า อย่าว่าแต่เอกชนนะฮะ ที่ปล่อยปละละเลยอ่ะรัฐบาลเนี่ยตัวดีพวก VIP ทั้งหลายแหล่เนี่ย ให้แต่พวก เอกชนชาวบ้านตาดำๆ บอกให้ความร่วมมือความร่วมมือแต่พวก VIP ทั้งหลายแหละไม่มีใครให้ความร่วมมือเลยนะครับ จุดนี้ก็ต้องคิดหนักเลยนะฮะถ้าระบาดอีกทีเนี่ย เกลือมีไหมครับที่บ้านเกลือกะปิน้ำปลานะครับเตรียมซื้อไว้เลยนะครับ มาม่าปลากระป๋องอย่าไปซื้อมันนะครับ แพง มีเกลือซื้อเกลือเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องมัธยัสถ์กันหน่อยนะครับพี่น้อง ใช้เงินตามใจชอบไม่ได้นะฮะ ผมเองก็ เงินเดือนไม่เยอะ ผมก็ต้องประหยัด กินข้าวแค่วันละ3 มื้อพอนะครับ 4-5 มื้อไม่ไหวนะครับไม่มีตังค์จ่าย อย่าลืมนะครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าแมนยูจะเสมอแต่เราก็ยัง มีความหวังที่จะขึ้นที่3ที่4ได้นะครับ 2-2 นะฮะ แรดฟอร์ดกับ มาซิยาวยิงนะฮะ เชียร์แมนยูก็ต้องทำใจครับยุคนี้เหมือนยุคโควิดเลย นี่ฮะมีผู้อุปการะคุณ เขาได้แชมป์นะครับลิเวอร์พูล เขาเลยเอามาให้นะฮะ เพื่อเป็นรางวัลสมน้ำหน้าคุณนะฮะ กำนี่ดูนะฮะ มีบาร์โค้ดด้วย จริงๆอ่ะ มีบาร์โค้ดจริงอ่ะ นี่ฮะบาร์โค้ด <coughs> พี่น้องครับ อีก2 วันก็เป็นความหวังของเรานะฮะ ท่านใดสนใจ1363นะครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับขายเก็บเงินไว้นะอย่าไปซื้อหวยนะครับ เดี๋ยวมันจะเจ๊งกันหมด ขอเตือนนะฮะ อีก2 วันหวยออกนะครับ1363นะครับอย่าไปซื้อนะฮะเดี๋ยวเงินหมด <laughs> เตือนท่านแล้วนะท่านไม่เชื่อ1363อย่าไปซื้อนะฮะ25อย่าไปซื้อนะฮะเลขดังฮะหาไม่ได้ลอตเตอรี่แถวนี้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้าท่าน525ไม่ได้ก็ เอา205ไปเลยนะครับ ขอเตือนนะฮะอย่าเล่นหวยนะครับ ผิดกฎหมายนะครับเล่นหวย ไม่เชื่อลองดูนะฮะ1363นะครับ แต่ไม่ได้บอกให้ซื้อนะฮะให้ลองดูเฉยๆนะฮะ เข้าใจนะครับพี่น้อง ใครมี บวกลบคูณหารตรงไหนก็บอกผมด้วยนะครับ นี่นะคือคำหวังของผมนะครับ อย่าไปซื้อเยอะเอ้ยไม่ใช่ อย่าไปใส่ใจมันเยอะ ยิ่งใส่ใจยิ่งหมดตัว ผมลองแล้ว
Oh no!
เราต้องเป็นกำลังใจให้ลิเวอร์พูลนะฮะถึงผมจะเชียร์แมนยูแต่ผมก็กำลังเป็นกำลังใจให้ลิเวอร์พูล เพราะว่าแดงๆเหมือนกัน ทำไงได้ฮะ ทีเขาทีเรา เขาประสบความสำเร็จเราก็ต้องดีใจกับเขา ไม่อิจฉานะครับ แต่ว่าตาร้อน วันนี้เป็น วัน ที่ฝนตกทั้งคืนนะ นอนหลับสบายมากเลย แล้วก็ไม่ฝันด้วย พี่น้องเป็นไงบ้างครับทางโน้น ที่รับชมช่องผมอยู่นะฮะเป็นไงบ้างครับ ทางไหนฝนตกบ้างครับ รักและเป็นห่วงนะครับรักษาสุขภาพด้วยระวังโควิดนะครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ แต่เราต้องดูแลตัวเองและครอบครัวนะครับ วันนี้สาระก็ไม่มีอะไรมากครับแค่หยอกหยอกหลอกหลอกเอ้ยไม่ใช่หลอกหลอก สาระแค่ เสียใจนิดๆเรื่องลิเวอร์พูล เอ้ยเรื่องแมนยูอุ้ยเอาอีกแล้ว กำ วันนี้ครึ้มทั้งวันเลยสงสัยหวยจะออกหนึ่งสาเอ้ยไม่ใช่ ไปไปมาเอาแต่เรื่องหวยนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปขำลิเวอร์พูลกันนะฮะ ที่เขาฉลองแชมป์ยังไง ดีใจกับเขาด้วยนะ เราก็มีหวังเหมือนกันนะครับ แชมป์ยูโรป้ากับไอ้ FA คัพนะฮะ คือการเชียร์ฟุตบอลนี่ เป็นชีวิตจิตใจของผมเลยนะฮะแต่ไม่ใช่เล่นการพนันนะครับ ชอบมากเลยนะฮะ แล้วก็ อย่าไปเล่นการพนันนะครับไม่ดีนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเขาจะนำเสนอ ถ้วยแชมป์ลิเวอร์พูลนะฮะ นี่ไงฮะถ้วยแชมป์ลิเวอร์พูลให้มาเมื่อเช้า <laughs> โอเคครับ เราจะไปฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลด้วยกันนะครับ ผมเชียร์แมนยูนะครับ ครับ <laughs> นี่ฮะ ของขวัญจากลิเวอร์พูลครับ นี่ ลิเวอร์พูลได้แชมป์ได้เหล้าขาวขวดหนึ่งครับ แหมคุ้มค่าจริงๆกับการรอคอยนะครับ ไอ้เหล้าขวดนี้มันต้องคุ้มค่ามากเลยอะ กับการเป็นแชมป์ เราต้องเก็บถึง4 เดือนนะครับถึงจะได้เปิดนะครับเนี่ย น่าสงสาร โอ้โห เป็นแชมป์แต่ละทีนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการนะครับนี่ไง สปอนเซอร์ไม่แจกนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ โอ้ย น่าภูมิใจจริงๆเลย กราบขอบพระคุณนะครับ สปอนเซอร์ที่อุปการะคุณนะฮะเนี่ยฮะยังไม่เปิดนะฮะ เหล้าขาวนะครับ เอ๊ะ อะไรวะ ไวท์วิสกี้โอเค ไวท์วิสกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ จิบจิบพอเจียนพอ แต่ต้องรอ4 เดือนนะฮะตอนนี้ไม่ได้นะฮะผิดศีล ครับ ก็แค่นี้นะครับ <laughs> โอเคครับ กราบขอบคุณครับ ที่กดไลค์กดแชร์ โอ้ยน้ำลายไหลโอเค